มาดูว่าวันนี้ได้อะไรมามั่ง ขนมลูก หอม นี่ก็หอม นม วันนี้ออกไปตลาดซื้อผัก จ่ายไป 406 โครน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,300 บาท ได้อะไรมามั่งเนี่ย ได้ขนมลูกมาสองห่อ บล็อกเอ้ย ผัก บรอกโคลี แครอท แล้วก็หมูเค็ม หมูเค็มที่เขาจะกินช่วงคริสต์มาสเนี่ย แต่ว่ามันเริ่มออกมาแล้วก็เลยซื้อมาก่อน ได้ส้มมาสี่ห้าลูก มันฝรั่งนอกนั้นก็หอม แค่เนี้ย 1,300 <laughs> แล้วได้ปลาลักมาหน่อยหนึ่งปลาลักก็คือปลาเอ้ย ไม่ใช่ลักสิอันนี้เออเรด เออเรดก็จะเป็นปลาชนิดหนึ่งที่สีสันเหมือนกับปลาลักสีเดียวกันเลย ถ้าเขาไม่เขียนชื่อเนี่ย ว่าเป็นลักหรือเออเรดจะมองไม่ออก ปลาลักก็คือปลาแซลมอนนะจ๊ะ ถ้าเออเรดก็คือเออเรดเพราะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร <laughs> ปลาไทย เนี่ย อันนี้ก็จะแพงเหมือนกัน อันนี้300อันนี้แค่100 กรัมนะ 33 โครน33 โครนก็339ประมาณ100 บาท อันเนี้ยประมาณ100 บาท ก็คือเขาจะกินกับขนมปัง ป้าไม่กิน มันไม่สุก จริงๆแล้วมันสุกเขาลมควันมา เนี่ยเลยเนี่ยก็คือลมควันมาแล้วเนี่ย แต่ด้วยส่วนตัวแล้ว ในความรู้สึกของป้าก็มองว่ามันไม่สุกจริงๆแล้วมันสุก คนที่นี่ก็จะชอบกัน